ไปที่คุณชัยก่อน คุณชัยเล่าครั้งแรกกับพวกเราชาวเดอะช็อคฝากเป็นกำลังใจให้พี่ชัยให้คุณชัยด้วยนะครับอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วครับพี่ชัยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฟังเสียงพี่ชัยเหมือน
ครับ
เหมือน อ่ะผมไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไว้ตอนท้ายค่อยพูดว่าผมรู้สึกยังไงฟังเสียงพี่ชัย
ครับผม
อ่าเดี๋ยวค่อยบอก กลับมาที่เข้าเรื่องก่อน
ครับ
หกเจ็ดปีที่แล้วที่มันเกิดประสบการณ์เกิดเหตุการณ์นี้ที่สงขลาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่ชัยพร้อมที่จะเล่านะ
พร้อมแล้วครับผม
โอเค เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าญิน
อ่า
สิงร่าง
สิงล่างครับ
เชิญพี่ชัยค่อยๆเล่าผมตั้งใจฟังเลยเรื่องนี้
โอเคครับก็คือเกริ่นก่อนก็คือผมกับแฟนเนี่ยเอ่อเราเราเรียนไสยเวทมาด้วยกันแต่ว่าของแฟนเนี่ยเขาจะเรียนมาก่อนเขาจะเรียนเยอะเหมือนกันนะครับทั้งสายอิสลามสายเขมรอีสานภาคกลางภาคใต้คือเขาเขาเรียนเรียนเยอะจริงๆ ไอไอผมก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเรียนทางนี้ด้วยแต่ไอเรื่องที่จะเล่าเนี่ยก็คือ ตั้งแต่ ปราบใช้คำว่าปราบยินมาเนี่ยตัวเนี้ยคือแรงที่สุดและของแข็งที่สุด
ฮะ
ก็คือ มีครอบครัวหนึ่งอะครับเขาอยู่ประดังเบซา
ครับ
แล้วเขามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่มาเลเซีย ทีเนี้ยเขาไปพักอยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมเล็กๆโรงแรมเล็กๆเซียนะครับ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเอ่อทางผู้หญิงเนี่ยเขาไปเจอกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ในโต๊ะโรงแรม
ครับ
มันเป็นเขียนคำแช่งประมาณว่า เอ่อ แช่งให้ตายอ่ะคือ
เป็น
ยินตัวเนี้ยมันเป็นคำแช่งที่ยินตัวเนี้ยจะเข้าไปสูงสู่สิงสู่คนนั้นแล้วตาย
ครับ
พอผู้หญิงคนนี้เขาอ่านจบปุ๊บเขาก็ตกใจเขาก็ทิ้งกระดาษไปเลย
ฮะ
ทีเนี้ย เขากลับมาประดังเบซาเขาเที่ยวในมาเลเซียหมดแล้วเขาก็กลับมาประดังเบซามันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ก็คือผู้หญิงคนเนี้ยเวลาจะไปไหนมาไหน เขาจะรู้สึกเหมือนมีคนตาม
ฮะ
ซึ่งเขาเขา ไม่ใช่แค่ตัวผู้ผู้หญิงคนเดียวคือตัวทั้งครอบครัวเขาแฟนเขาญาติเขารู้สึกเหมือนกันหมดเลย
ครับ
แล้วตัวผู้หญิงคนนี้นอกจากรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามแล้วเวลาเขานั่งอยู่บ้านคนเดียวหรือใครในบ้านที่อยู่ในบ้านนั้นคนเดียวเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องตลอด
ครับ
ครับมันคือจ้องจ้องชนิดที่ว่าเหมือนเขาไม่สบายใจเลยทีนี้หนักวันเข้าหนักวันเข้ามันไม่ใช่แค่รู้สึกและ
อืม
ไฟในบ้านดับเอง
อืม
เอ่อของในบ้าน มันเคลื่อนย้ายไปอีกที่ต่อหน้าต่อตาเลย
ฮะ
แล้วก็ วันดีคืนดีเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขาหลับเขากำลังนอน
ฮะ
เขาเห็นเงา บนเอ่อเงาที่ริมหน้าต่างเป็นเงาเงาสีดำๆที่ริมหน้าต่างครับเป็นมันเป็นแสงไฟสลัวออกมาจากข้างนอก แล้วมันจะท้อนเป็นเงาคนเลยอยู่ที่ริมหน้าต่างซึ่งไอ้ริมหน้าต่างตรงนั้นน่ะ มันไม่มีระเบียง
ฮะ
คือถ้าเปิดหน้าต่างออกมาปุ๊บคือมันก็ มันก็เป็นชั้นล่างเลยไม่มีระเบียงไม่มีคือไม่มีใครจะไปสามารถไปยืนตรงนั้นได้แน่นอน
อา
พอเสร็จแล้ว เขาหนักวันเข้าหนักวันเข้าจนวันที่เขานอนเนี่ยมีนอนอยู่คืนนึง
อืม
เขาเห็นเงาดำๆมายืนอยู่ตรงตัวเขาเลย
อืม
แล้วพยายามจะเข้าสิง คือมานอนพยายามจะเข้าให้ได้เลยคือมาเบียดพยายามเข้าแต่ผู้หญิงคนนี้เขานับถืออิสลามเขาก็เลยท่องเป็นภาษาอิสลามขึ้นมาคืออัลลอฮุอักบัร
ครับ
พอท่องไปเสร็จปุ๊บไอไอเงาตัวนั้นมันก็กระเด็นออกไป
อา
แต่พอหลังจากนั้นประมาณสองวันสามวันมันก็มาอีก
อา
แต่มาทีเนี้ยมันมา จนกระทั่งมันเข้าสิงผู้หญิงคนนี้ได้เลย มันทำทุกวิถีทางคือเข้าจนได้แหละ
ฮะ
พอเข้าเสร็จปุ๊บ อาการของผู้หญิงคนนี้คือเวลายิงตัวเนี้ยเข้าสิง มันจะด่าทุกคนไม่ว่าจะลูกญาติแฟนตัวเองมันด่าหมดอาละวาดชนิดที่มันด่าไม่สนใจเลือกหน้าเลย
ครับ
แล้วมันแล้วอาการที่ออกคือตาเขาเก่งตาเขาแข็งแข็งชนิดที่ว่ามีเลือดออกเลย
อา
แล้วจ้องจ้องจ้องคนที่มาเนี่ยจ้องเหมือนจะจะจะเอาให้ตายได้คือมันด่าทั้งด่าทั้งอาฆาตทั้งทุกอย่างมาหมดเลย
อะฮะ
ทางครอบครัวเขาก็เลยไปหาหมอไสยศาสตร์ทางมาเลเซียมารักษา
ครับ
ซึ่งหมอแต่ละคนที่มาเนี่ยพอมาเจอปุ๊บเขาก็รู้กันเลยว่าอ๋อเนี่ยโดนยินเข้าสิง
อืม
แต่หมอไม่รู้ว่าเป็นยินแบบไหนเขาก็เลยใช้พิธีกรรมขับไล่ยินในแบบฉบับของของทางมาเลเขาทางหมอบ้านเขาอะครับ
ครับ
แต่หมอทุกคนที่มาทำตายหมด
โอ้
พอหลังจากเสร็จพิธีกรรมขับไล่ไปปุ๊บมีอันเป็นไปทุกคนนับได้ประมาณสี่คนครับ
โอ้โฮ
แล้ว ครอบครัวเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงและคือเขาก็หมดปัญญาแล้วอ่ะ
อืม
จนกระทั่งเขาได้ยินชื่อแฟนผมเอ่ออยู่ที่สงขลาเป็นหมอเหมือนกัน คืนนั้นเลยครับเขาก็พาเอ่อตัวผู้หญิงอ่ะญาติเขาก็คือพาพาตัวผู้หญิงที่โดนยิงตัวเนี้ยเข้าสิง
ครับ
มาที่บ้านแฟน มาถึงประมาณบ้านแฟนประมาณสี่ทุ่มผมกับแฟนเนี่ยก็ลงมา แล้วพอเจอปุ๊บก็รู้เลยว่าชิบหายและเจอของแข็ง
เออ
ขนาดคนเป็นหมอเองยังบอกเลยว่าโหของแข็งแล้วอ่ะ
อืม
ทีนี้พอเชิญเข้ามาเอ่อเอาเขาเข้ามาในบ้านแฟนเขาก็เดินไปหยิบกำยานไปจุดบูชาอ่านบีสุไลมานก็คือเป็นเป็นเป็นเหมือน อ่าคนถ่ายทอดตามคำสอนของอิสลามนะครับ
ครับ
ชื่อนบีสุไลมานเขาก็ไปจุด กำยานบูชาแล้วก็หยิบ หนังสือที่มีมนต์ของนบีสุไลมานเนี่ยมาอ่าน
ครับ
ซึ่งมันเป็นมนต์ที่เอาไว้ใช้ขับไล่ยิน
ครับ
พออ่านไปเรื่อยๆพอเริ่มอ่านปุ๊บ ไอ้ผีตัวเนี้ยที่มันเข้าสิงเนี่ยไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยก็หัวเราะสะใจเลย
อืม
หัวเราะแบบลั่นเลย แล้วก็พูดเลยว่าถ้ามึงอ่านอีกกูจะเอาอีนี่ให้ตาย
โอ้ย อืม
แล้ววิธีการทำให้ตาย คือเขาจากหันหน้าครับหน้าตรงๆเขาเริ่มหันหน้าไปทางขวาหันหันจนเกือบจะ กลับหลังได้แล้วอ่ะ
เออ
เราก็หยุดอ่านทันทีเลยเราปิดหนังสือหยุดเลยเพราะว่าถ้าอ่านต่อผู้หญิงคนนี้ตายแน่ๆ
ครับ
มันเอาจริงแน่ ผมกับแฟนก็หมดปัญญาแล้วไม่รู้จะทำยังไงจนแฟนมันนึกถึง ตำรานบีสุไลมานซึ่งเป็นตำราเชิญ ยินอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตำราเนี้ยมันอยู่ในนอกสายอิสลามมันเป็นตำราที่เชิญไซตอนก็คือเชิญถ้าความเชื่อก็คือเชิญซาตานนะครับ
ครับ ๆ
เอ่อเชิญยินที่มี อำนาจมากกว่านั้น ลงมาสู้กับอีตัวเนี้ย
อา
แฟนแฟนแฟนก็อ่านไปเจ็ดครั้งเพราะมนต์บังคับให้มันอ่านไปทั้งหมดพออ่านครบเจ็ดครั้งปุ๊บมันมียินอีกตัวหนึ่งไปเข้าสิงญาติ
ครับ
ก็คือยินที่เราเชิญมานั่นแหละก็คือไปเข้าสิงสิงญาติอีกคนหนึ่งแล้วทีเนี้ย มันก็สู้กันเองเลยโดยที่ผมแฟนญาติเราเป็นนั่งเรานั่งชมกันอย่างเดียวเลย
อา
กลายเป็นคนดูเลยแล้ววิธีการปราบของไอ้ยินตัวนั้นก็คือพอมันสิงร่างปุ๊บมันเอามือตะปบหัวแล้วมันก็ท่องเป็นมนต์ภาษามาลายูของเขาอะครับของทางยินอะ
ครับ ครับ
ท่อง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 จนไอ้ยินตัวนั้นเนี่ยมันออกไอ้ยินตัวดั้งเดิมที่เข้าสิงผู้หญิงคนนั้นอะออกไปแล้วอียินตัวเนี้ยที่เราเชิญมาใหม่เนี่ยก็จับอียินตัวเนี้ยกินเข้าไปตามตามอ่าความเชื่อ
อ๋อ
พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ออกพอออกเสร็จภารกิจอะไรเสร็จปุ๊บมันก็ออกพอออกปุ๊บเขาก็หายเลย ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ก็คือเขาก็หายดีเลยครับ
ฮะ
ใช่ครับคือ ยินตามความเชื่อของอิสลามเราเนี่ยไอ้ไม่ใช่อิสลามคือตามความเชื่อของอิสลามอะครับคือเขาสร้างมากับพระอัลเลาะห์
ฮะ
มาด้วยกันกับพระอัลเลาะห์มีตั้งแต่จักรวาลเกิดขึ้นมาแล้วฉะนั้นยินบางตัว คนที่เป็นคนไล่ไม่สามารถจะไปกำจัดได้ต้องต้องใช้ สายวิชาเชิญยินอีกตัวหนึ่งมามา มากำจัด
ฮะ
แล้วยินบางชนิดอะครับมันไม่ใช่เป็นยินปกติบางชนิดมาจากคำสาปแช่งบางชนิดมาจากคำสั่งให้มาทำร้ายบางชนิดก็มาปกป้องซึ่งเขามันจะมีหลายแบบมากแต่ไอ้ที่ผมเจอคือมันมาจากคำสาปแช่ง
ฮะ ฮะ
ใช่ครับเรื่องก็ประมาณนี้ครับ
พี่พี่พี่ชัย ปาขออนุญาตถามนะ
<laughs> ครับ
ลูกค้าใช้คำว่าลูกค้าลูกศิษย์ดีกว่านะที่ไปเที่ยวมาที่โดนยินเนี่ย
ครับ
เขาไปอ่านเนี่ยไอไอไอตัวคำสาปแช่งที่เป็นกระดาษที่เจออยู่ในลิ้นชักโต๊ะที่ในโรงแรมเนี่ย มันเป็นภาษาภาษาอะไรอะพี่
ครับ เป็นภาษามาลายูครับ
เป็นภาษามาลายูนะ อืม
ใช่ครับ
เอ
แต่ทาง่เนี้ยไอ
อ
ไอวิชาที่เราใช้เนี่ยมันเป็นภาษาเปอร์เซียซึ่งมันเป็นต้นวิชาของเอ่อทางอิสลามเขา
ครับ
ใช่ครับ
เออต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับยินถ้าจะเปรียบเทียบให้ ชัดก็คือ วิญญาณในในศาสนาอิสลามเขาเรียกยินหรือว่าบ้านเราก็เรียกผี
ใช่ครับ
นะฮะก็อาจจะแบ่งเป็นหลายๆอย่างอย่างที่พี่ชัยว่าว่าแหล่งที่มา
ใช่ครับ
ทั้งหมดพวกเนี้ยของยินเนี่ยมันก็มีที่มาจากหลายๆอย่างเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออ นะฮะ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่บอกว่าเพื่อนๆที่นับถือศาสนาอิสลามอาจจะไม่เชื่อเรื่องผีเพราะว่าไม่มีในบัญญัติแต่ว่ามันมียิน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกันมันก็คือเรามีความเชื่อคล้ายๆกันถูกไหมพี่ชัย
ใช่ครับ
แล้วก็มีวิธีการในการจัดการในการแก้ในการกันแตกต่างกัน
ใช่ครับ
เออ พี่ชัย
คือครับผม
จากพี่ชัยเชิญก่อน
ครับ
พี่ชัยว่าเลย
อะไรนะครับ
บอกเหมือนพี่ชัยกำลังจะพูดอะไรพี่ชัยเชิญเลย
อ๋ออ๋อคือแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งแต่อันเนี้ยเพิ่งเจอมาต้นปีแต่มันไม่ใช่ยินแต่เขามาเป็นเป็นผีที่มาเลเนี่ยแหละแต่อันเนี้ย
ฮะ
มันเจอเหมือนกันสามคน แล้วเจอชนิดที่ว่าแบบ มายิ้มให้ด้วย
อืม
คือเราเห็นเป็นคนเลยอะครับแต่มันไม่ใช่คนพอรู้อีกทีคือมันเป็นผีเนี่ยแหละ
ฮะ ฮะ
แต่อันเนี้ยเพิ่งเจอเมื่อตอนต้นปี
พี่พี่ชัยอยากจะเล่าให้ฟังไหม
ก็ถ้าถ้าถ้าสะดวกก็เล่าได้อยู่ครับ
อ๋อเล่าได้ครับพี่ชายเชิญเล่าได้เล่าได้
<laughs> ก็ ก็คือเอ่อ เรื่องเนี้ยมันมันเพิ่งเกิดมาเลยก็คือเมื่อตอนมกราแฟนเขาได้ไปมาเลเซีย
ฮะ
แล้วก็มีลูกศิษย์ไปด้วยเนี่ยประมาณสามคนสามสี่คนประมาณนี้
ฮะ
แล้ว มีเขาก็ไปทำพิธีทางนู้นนะครับไปอยู่กันก็นานอยู่แต่ทีนี้ว่าไอ้เรื่องที่เจอเนี่ยคือมีอยู่วันหนึ่งเขาก็นั่งเล่นกันยังอยู่ในห้องพักเนี่ยแหละ
ฮะ
แล้วตัวลูกศิษย์เขาเหมือนไปข้างนอกมั้งแล้วกลับมา ไอ้ตัวลูกศิษย์อะเจอก่อนก็คือ มีเอ่อเป็นคนมอญเนี่ยเป็นคนมอญเลยคือสภาพเป็นคนมอญเลยเดินมา
อืม
แล้วก็ยิ้มให้อ่าลูกศิษย์แฟนผม
ฮะ
อ่าลูกศิษย์แฟนผมเขาก็ยิ้มใส่กลับอ่ะคือเขายิ้มมาแล้วก็ยิ้มให้ เสร็จแล้วก็เดินไปทางห้องแฟนแล้วก็เจอแฟนแฟนก็เห็น เขาก็ยิ้มให้แฟน
ฮะ
แฟนก็ยิ้มกลับโอเครู้เรื่อง เสร็จแล้ว เขาก็เดินไปทางหลังศาลทีเนี้ยไอ้ทางหลังหลังหลังห้องพักเนี่ย อธิบายก่อนคือมันเป็นเหว
โอ้
มันเป็นเหว
อืม
แล้วไอ้คนที่เดินยิ้มให้เนี่ยเขาเดินไปทางนั้น
ฮะ
ทีเนี้ย ลูกศิษย์แฟนเขาก็เอะใจเอ้า ข้างหลังมันเป็นเหว แล้วเดินไปทำไมเขาก็ตกใจคิดว่าเอ้ย เขาไม่รู้หรือเปล่าลูกศิษย์แฟนเขาก็รีบวิ่งไปดู
ครับ
ไม่มี ไม่มีเจอไม่เจอใครเลย
ฮะ
ก็ตกใจกันแล้วก็สงสัยกันแล้วว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่า แต่มายืนยันอีกทีก็คือแฟนอ่ะ เขาเจอ ลูกเอ่อคนเนี้ยอีกทีหนึ่งคือริมระเบียงซึ่งไอ้ระเบียงไอ้ไอ้เขาเจออยู่ที่ริมหน้าต่างแต่ไอ้หน้าต่างตรงนั้นอ่ะข้างหลังคือเป็นเหว
ฮะ
และเขาเจอไอ้ตัวเนี้ยตัวเดิมเลยคือยืนอยู่ที่หน้าต่าง
ฮะ
แฟนก็บอกไม่ใช่แล้ว เขาก็เลยแฟนก็เลยเดินไปถามกับเจ้าอาวาสว่า เนี่ยเขาเจอแบบนี้แบบเนี้ย มันหมายความว่ายังไงเจ้าอาวาสเขาก็เลยพูดขึ้นมาเลยว่า เมื่อประมาณไม่กี่เดือนก่อนมีคนมอญสองคนทะเลาะกันและแทงกันตายอยู่ห้องข้าง
อืม อ้อ
ๆอ่าแล้วแฟนก็คือแฟนเป็นชุดแรกๆเลยที่มาแล้วบอกเจ้าอาวาสเจ้าของวัดอ่าคนทำความสะอาดวัดเจอเหมือนกันหมด
อ๋อ
ครับ
อ๋อยังไม่ไปไหนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อืมอืม โอ้ พี่ชัย อันเนี้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ที่อยากจะถามพี่ชัย
ครับ
เกี่ยวเกี่ยวกับตัวพี่ชัยและแฟนนะแฟนแฟนพี่ชัยเป็นคนคนคนใต้
ได้ครับ ครับ ใช่ครับคนสงขลา
โอ้แล้วสำเนียงพี่ชัยก็ติดแฟนมาเต็มๆเลย
ใช่ครับ
เออ
<laughs> ติดมาเลย
ใช่ไหม
คือใช่ครับแล้วบวกก่อนหน้าเจอเจอแฟนคือผมไปทางนู้นบ่อย
ที่ที่ข้องใจที่สงสัยเนี่ย แฟนพี่ชัยเป็นผู้หญิงเนาะ
ครับ เอ่อไม่ใช่ครับ
อ่า
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เป็นเป็นออกแนวจะ แอล จี บี ที อะครับทางนั้นมากกว่า
อืม โอเคไม่มีปัญหา เพราะว่าเรียนดูเหมือนว่าพี่ชัยเรียน
ครับ
เรียนใสทุกอย่างเลยหมายถึงดำก็เรียนเหรอ
เรียนหมดเลยครับคือ เราไม่ถ้าเราเรียน มันต้องเรียนนะครับคือถ้าเราไม่เรียนพวกนี้เราก็จะไม่รู้วิธีแก้
แก้ไม่ได้ถูกต้องก็คือเรียนทั้งกันเรียนทั้งแก้
ใช่ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
พี่ชัยบอกว่าไปเรียนเนี่ย ถ้าเกิดทางใต้เนี่ยก็มีอยู่สองสามสำนักที่ดัง
ครับ
เรียนเขาอ้อด้วยเปล่า
อืมขอพูดตรงๆแล้วกันว่าทางทางนู้นเราก็พอมีวิชาอยู่บ้างแต่เราไม่ไปไม่ไปอ้างถึงเขา
อ๋อโอเคเดี๋ยวมีมีสำนักอยู่สองสามอย่างอันนี้เป็นสายพุทธนะ
คือ โอ้โหมันมันนอกเหนือกว่าพุทธเลยครับทั้งแขกพราหมณ์
แต่ แต่พี่ชัยเรียนหมดแขกพราหมณ์ทุกอย่าง
ครับผม
ตอนนี้
เรียนหมดเลย
ตอนนี้มีตำหนักไหม
ก็ ไม่เรียกว่าก็เรียกว่าตำหนักก็ได้แต่เป็นสำนักมากกว่าครับ
ทำอะไรบ้างที่สำนัก
เอ่อก็
บอกได้นะบอกได้อืม
ถ้าทำเหรอ ก็หลายอย่างอยู่อะครับ
หมายถึงว่าสงเคราะห์ช่วยเหลือถูกคุณถูกของหรือ
ใช่ครับถูกคุณถูกของเอ่อเจ็บป่วยไปจนถึงแพทย์แผนไทยอะครับ
อ่า
ครับไปจนถึงสมุนไพรการนวดคือทุกอย่างคือเรียนหมดเลยพวกนี้
อ่า เออ
เอ่อขออธิบายเรื่องคัมภีร์นบีสุไลมานหน่อยนะครับเอ่อคัมภีร์สุไลมานเนี้ยถ้าคนอิสลามบางคนเขาจะเข้าใจว่า เอ่อมันมันเป็นของอิสลามหรือเปล่าซึ่งคัมภีร์นบีสุไลมานไม่ใช่คัมภีร์ของอิสลามนะครับมัน
ฮะ
มันอยู่มาก่อนอิสลาม มันอยู่นอกสายอิสลามเพราะทางอิสลามเขามีบทบัญญัติคือเขาไม่ให้เชื่อทางไสยศาสตร์
ฮะ อ๋อ
อ่ามันจะมีกฎอยู่
นี่แสดงว่าพี่ใช้ดู
แต่อันเนี้ยคือ
พี่ใช้ดู YouTube อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเห็นมีคนเพื่อนถามพอดีอ๋ออ๋อโอเค
เดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจ
อ่าเพราะเพราะเรื่องนี้ ลึกลับซับซ้อนศาสตร์วิชามันมีหลายที่แต่ว่ารากเหง้า
ใช่ครับ
ก็คือการแก้การช่วยการกันแต่ว่ามันก็มีหลายชื่อ
ใช่ครับ
แต่ความหมายก็อย่างที่บอกอย่างที่ที่คัมภีร์นบีสุไลมานที่พี่ชัยเล่าอ่ะที่เรียกยินอีกอีกตนหนึ่งเข้ามาแล้วก็ต่อสู้ด้วยกัน
ครับ
ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือหยุมหัวอีกตัวหนึ่งตัวที่มีพลังอำนาจมากกว่าหยุมหัวแล้วก็กินวิญญาณถ้าเกิดเป็นความเชื่อแบบทางทางพุทธสายเครื่องรางสายของขลังก็เหมือนกับเอ่อ
ใช่ครับ
ท้าวภูริศาสตร์ที่เป็นมือขวา ของท้าวเวสสุวรรณที่จับกินวิญญาณร้ายๆต่างๆก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับ
เออ เออเออเออ
คือสายวิชาที่พวกพวกผมเรียนหรือแฟนเรียนกันมาเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมาจาก ต้นตระกูลมากกว่าคือเป็นของตกทอดมาบ้าง
ฮะ
เป็นของที่คนที่ศรัทธาในด้านเดียวกันส่งมาให้อ่านบ้างมาให้ศึกษาบ้าง
ฮะ
ฉะนั้น คัมภีร์นอกศาสนามันมีเยอะครับมีหลายอย่างมากแต่จุดมุ่งหมายของเขาอ่ะ เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้แบบ ให้ให้คนเนี่ยเข้าไปยึดติดตรงนั้น เขาทำมาเพื่อให้รู้ว่าของในโลกนี้มันยังมีอยู่ตราบใดมนุษย์ยังมีความเชื่อเรื่องผีอยู่ยังมีความ ยังมีกิเลสในเรื่องรักโลภโกรธหลงกะรักโลภโกรธหลงอยู่ฉะนั้นวิชาพวกนี้ก็จะยังมีอยู่ตลอดไม่หายครับ
ฮะ ฮะ เออ
แล้วก็ เอ่อผีบางชนิด เขาไม่เคารพพระพุทธเจ้าก็มีเขาไม่เคารพเอ่อ พระอิศวรก็มีเพราะว่าผีบางตนเขาฟังเจ้านายเขาคนเดียวเหมือนเราอะครับเราก็ฟังเฉพาะเจ้านายของเราเจ้านายคนอื่นก็จะมาสั่งเราไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ต้องฉะนั้นวิธีการปราบปราบปราบ
นะฮะ
ผีในสายทางไสยเวทอะ มันต้องใช้ในเรื่องความเข้าใจในเรื่องว่าเออเราปราบกับอะไรอยู่เราสู้กับอะไรอยู่มันเลยต้องใช้วิชานั้น สู้กันอย่างเรื่องยินนะครับมันก็ต้องใช้วิชาของทาง
อ่า
ยินเขาสู้กัน
อ่าเออเออ
ใช่ครับ
พี่ชัยอย่าบอกนะว่าพี่ชัย เคี้ยวหมากกล้าวผมมวยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่เลยครับ
เออ
ผมเหมือนคนปกติเลยครับคือเดินไปก็คือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นเหมือนคนปกติเลย
อืม
เพราะว่าครูบาอาจารย์ของผมเขาก็ไม่ได้มานั่งแต่งตัวทรงเครื่องเหมือนอะไรสมัยเนี้ยเขาก็ใส่กางเกงเลกางเกงเลตัวนึงเสื้อยืดตัวนึง
อ่า
แม้กระทั่งมีดหมอที่เขาเอาไปรักษาครับเขาก็ไปหยิบเอาไอ้ไอ้พระข้างบ้านนะเอามาเสกแล้วก็ไป
อ๋อ
รักษาคนที่ถูกผีเข้า
อ่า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 ก็ได้หมดถ้าคนเก่งจริงนะ
ครับ ใช่ครับมันไม่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องคือผมก็อยู่เหมือนปกติเหมือนคนบ้านๆเนี่ยแหละครับ
อ่าอ่า อืมโอเคคือฟังเสียงพี่พี่ชัยเหมือนแบบ
ครับ
เคี้ยวหมากอะ โอ
ไม่ได้เคี้ยวเลยครับ
โอเคโอเควันหน้ากลับมาเล่าอีกสนุกเป็นเรื่องแปลกเรื่องที่มันเกิดขึ้นตามความเชื่อหลายๆศาสนาหลายๆที่มา
ครับ ครับ
สนุกดี
มีมีเรื่องผีอยู่เรื่องนึงแต่อันนี้ไม่ใช่มันไม่ได้เผ็ดมันไม่ได้เป็นผีมีตัวตนแต่ ผมเกริ่นเกริ่นไว้แล้วกันคือชื่อเรื่องตู้ซ่อนหาย
ได้ โอ้น่าฟัง จะเล่าครั้งเล่าครั้งหน้าเนาะ
มันมัน ใช่ครับแต่เรื่องนี้คือไม่มีผีสักตัวแต่ก็น่ากลัวจนมันมันเรื่องนี้เกิดเมื่อตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับ
ได้ อ๋อ จะมาเล่าวันไหนพรุ่งนี้เลยได้ไหม
ใช่ เอ่อ
กันลืม
<laughs> ได้ครับ <laughs> สะดวกสะดวกทุกอยู่ก็สะดวกอยู่ครับ
ตู้ซ่อนหายนะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าอ่าได้เดี๋ยวฝากทีมงานล็อกเอาไว้ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ชัยกลับมาอีกอีกรอบนึงกับเรื่องตู้ซ่อนหายต้องบอกเพื่อนก่อนว่าตู้ เรื่องนี้ไม่มีผีตู้ซ่อนหายไม่มีผีแต่น่ากลัวพี่ชัยพูดเอง
ใช่ครับ
ได้โอเค
ผีไม่เห็นเป็นตัวแต่ มันมันมีเรื่องของชีวิตคนเข้าไปเกี่ยวพันด้วย
ครับ โอเค
แล้วมันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างทุกวันนี้ก็ยังช็อกอยู่เลยก็ยังแบบหาคำตอบไม่ได้ว่า เขาหายไปไหน
อืมอืมอืมได้
ครับ
รอรอพรุ่งนี้
ครับผม
ครับผมขอบคุณอีกรอบครับพี่ชัย
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ